นี่นะครับลูกค้ามาซื้ออะไรนะพี่นินแบตเตอรี่รีโอนะครับโปรนะครับ เจ็ดจุดเจ็ด นะครับสองร้อยเท่าไหร่
สองร้อยสิบเจ็ดบาทค่ะ
นี่สองร้อยสิบเจ็ดบาทเฮ้ยพี่นินจะไปไหนเนี่ย
หาถุงสิ ถุงหมดแล้วอ่ะ
ครับเดี๋ยวเลี้ยงให้ถุงหมดเดี๋ยวไปซื้อครับ เดี๋ยววันนี้เราไปตลาดนัดอีก พูดจริงนะเนี่ย
เวฟได้ทุกรุ่นนะพี่
เวฟทุกรุ่นครับปั๊มเวฟปั๊มบนเวฟอะเวฟทุกรุ่นครับ ได้
แค่นี้มันจะบังอันนี้ด้วย
เป็นโปร เจ็ดจุดเจ็ด อยู่
มันบังตัวนี้
ไม่เป็นไรบังนิดหน่อยเถอะไม่เป็นไรแล้ว
หรอ
เออนั่นแหละติดตรงนั้นครับ
เออหนูจะไปแต่หนูไป
นี่นะครับ ไปเราเลือกดูเลยนะครับ
ปั๊มบนปั๊มล่างมีนะเดิมอ่ะ แบบโปรล่าง นี่นะคะ ลูกค้ามา ลูกค้าได้อะไรไปพี่นิน แบตเตอรี่นะคะ แล้วก็ปั๊มล่าง เอ้ยปั๊มอะไรนะปั๊มบน <laughs> ปั๊มบนนะคะ ขี่มาจากไหนกันนะ
หนึ่งสามครับ
โอ้ยใกล้ๆเอง
แค่นี้
แค่นี้เอง นี่ ใกล้ๆต้องห้ามพลาดโปรนะคะ ลูกค้า เริ่มไปแล้วนะคะ วันนี้ก็คือจัดเต็มระบบวันแรกนะคะ เจ็ดจุดเจ็ด เริ่มเมื่อวานนะคะ